สิบหกธันวานะครับศูนย์ห้าเป็นห้าในห้าเป็นเลขดับออกแปดห้าตรงนี้หลุดนะครับนะตรงนี้หลุดนะวันที่สิบหกธันวานะครับสามสิบธันวาก็จะเป็นเจ็ด หนึ่งเป็นแปดในแปดเป็นเลขดับออกแปด เก้าหลักหน่วยเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับอยู่นะครับวันที่สิบเจ็ดมกราห้า สี่เป็นเก้าในเก้าเป็นเลขดับออกหก หนึ่งหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับอยู่นะครับสิบหกอ่าหนึ่งกุมภานะครับเก้า สามเป็นสิบสองในสองเป็นเลขดับออกศูนย์ เก้าหลักหน่วยเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขสอง สองดับอยู่นะครับแล้วก็วันที่สิบเจ็ด อ่าสิบหกนะครับสิบหกกุมภาศูนย์ห้าเป็นห้าในห้าเป็นเลขดับออกสี่ สามหลักหน่วยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขห้า ห้าดับอยู่แล้วก็วันที่หนึ่งมีนาครับสาม สามเป็นหกในหกเป็นเลขดับนะครับในส่วนของหลักหน่วยล่างนะหกดับไม่มาหลักหน่วยล่างอันนี้อันนี้ ต้องพิจารณากันเอาเองนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นมีเข้าและมีหลุดนะครับตรงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ